ครับ
ใช่ถูกต้องนะคะข้อต่อมาค่ะลดโอกาสการเป็น
เฮาก็เอาหน่อไม้มาต้มก่อนครับ
กัน
ต้มให้สุก
เล่าให้ฟังเฉยๆเผื่อว่าตอน
ต้มประมาณสามสิบนาทีครับพี่น้อง จังค่อยเอามาสะเด็ดน้ำครับ ต่อไป เฮาก็สิมาตำยานาง ข้าวเบื่อ หรือข้าวแช่น้ำนะครับ
อันนี้ก็คือจากการศึกษาของ
มาตำคั่นเอาน้ำครับ
พบว่าชายวัยห้าสิบปีขึ้นไปเห็นไหมห้าสิบปีขึ้นไป
ครับ สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับ ยามเช้าๆครับ มาพอกับบ่าวเดนอีสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวเดนอีสานใต้มีเมนูครับแกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้สดๆหน่อไม้หน่อยครับ เก็บมาจากต้นใหม่ๆครับ ตอนนี้ ยายศรีกำลังปอก เปลือกครับ หน่อไม้สดๆครับพี่น้อง สิแกงใส่ผักอีตู ผักขา ผักชะอมเฮาแหละครับ แซ่บๆครับ เดี๋ยวให้ยายศรีฝานก่อนครับพี่น้อง ได้หน่อไม้สดๆมาหาหน่อครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายศรี ฝานก่อนครับ ครับ ยายศรีก็ได้ฝานแล้วครับ เมื่อฝานเสร็จแล้วก็สิเอาไปต้มครับพี่น้อง บ่แดงก็สิไปหายานางก่อนครับ
ไปทำงานแล้วขี่ห้าวันนั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะปั่นจักรยานไปทำงานใช่ถูกต้องนะคะข้อต่อมาค่ะลดโอกาสการเป็นโรค
ครับ เฮาก็เอาหน่อไม้มาต้มก่อนครับ
กัน
ต้มให้สุก
เล่าให้ฟังเฉยๆเผื่อว่าตอน
ต้มประมาณสามสิบนาทีครับพี่น้อง จังค่อยเอามาสะเด็ดน้ำครับ ต่อไป เฮาก็สิมาตำยานาง ข้าวเบื่อ หรือข้าวแช่น้ำนะครับ
อันนี้ก็คือจากการศึกษาของ
มาตำคั่นเอาน้ำครับ
ว่าชายวัยห้าสิบปีขึ้นไปเห็นไหมห้าสิบปีขึ้นไป
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา บ่าวเด่น ก็สิใส่เครื่องปั่นครับ เพื่อความสะดวกง่ายครับ รวดเร็วไวครับพี่น้อง
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับหน่อไม้เฮาก็ต้มสุกเบิดแล้ว
หลายๆภาคส่วนเนี่ยต้องออกมาตรการเข้มข้นวันนี้หนึ่ง
ยายสี
อย่าลืมค่ะ
เราก็ได้สะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยครับหน่อไม้
มาตรการที่สำคัญด้วยนะคะเราไปดูกันหน่อยค่ะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อก็จะใส่พริก
หนึ่งพฤษภาคม หนึ่งพัน
บ่าวเด่นใส่พริกแห้งด้วยครับ
สิบเอ็ดราย ยอดผู้ติดเชื้อนะคะ พบผู้เสีย
แต่สิใส่ลูกโดดไปนำครับพี่น้อง
เอ็ดราย
พริกอ่อนสดๆยำแซ่บ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมสองร้อยยี่สิบสี่รายด้วยกันค่ะ ทีนี้วันนี้เนี่ย
ใส่ลูกโดดลงไปนำบัดนี้สิกรอง
เมษายนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบ
น้ำยานางครับ
มันเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมคือสำหรับหนึ่งถึงสามสิบ
ที่ครับน้ำยานาง
ผ่านมา มีผู้ติดเชื้อสะสม สามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าราย กราฟที่ทางทีมข่าวของเราทำมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ ยังคงพุ่งสูงขึ้นนะคะ
เทคนิคง่ายๆครับ
ขณะที่ทางด้านของคุณหมอทวีสินค่ะ
ทางบ้านบ่าวเด่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ
ที่ว่ามีตัวเลขผู้
พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดนำได้เลยครับ
มันลดลงนะเหลือ สี่ร้อยสิบเจ็ด คนในวันที่ สามสิบ เมษายน หลายคนบอกว่าวันนี้วางใจได้หรือยัง
เมื่อปั้นน้ำยานางข้าวเบื่อใส่กันแล้ว
นะคะ
ก็กรอง
จริงๆแล้วเนี่ย ในตัวเลขเนี้ยมันจะมี
น้ำก็สิได้เขียว
ไก่ทอดไก่ ไม่ได้ลดลงนะคะตัวเลขผู้ป่วยหนักกลับเพิ่มขึ้นนะคะเท่ากับว่ามันยังวิกฤตอยู่คุณหมอย้ำคือจะเข้าไปเบ็ดเสร็จภายใน
ผงนัว ครึ่งช้อนโต๊ะครับ
จากภาพที่มันหดหู่และสะเทือนใจเหลือเกิน
เพื่อความนัวครับ
เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปอ่ะไปเจอภาพของผู้เป็นแม่อายุสักประมาณ
น้ำปลาร้าครับ
ติดโควิดเหมือนกัน
หนึ่งทัพพี
นั่งเฝ้าศพลูกชาย
ลงไปก่อนครับ
แล้วอาการคือสาหัสนะคะขับถ่ายทีเปรอะเปื้อนติดเสื้อผ้า เจ้าหน้าที่ก็หดหู่นะก็พยายามที่จะกันผู้เป็นแม่
เกลือครับ
แล้วก็เก็บบรรจุ
เกลือเฮาก็อย่าฟ้าวใส่หลายเลยครับพี่น้องเพราะว่าคันเข้มมันเอาออกบ่ได้ครับ
สอบถามเพื่อนพ่อแม่ลูกสองคน
เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปต้มครับ
ชายคนโต คนเล็กว่าโรงพยาบาลเอกชนรับไปแล้ว
ต้มให้สุกให้เดือด
อยากจะให้หน่วยงานเข้ามาดูแลนะคะ เพื่อนบ้านนี้
เฮาก็จังสิใส่ผักกับลงไปครับก็สิมี ผักชะอมครับคันบ้านบ่าวเดนเขาเอิ้นว่าผักขา
แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าล่าสุดค่ะทางด้าน
อ่ะให้น้ำเดือดก่อนครับ
เองนะคะคือควบคุมเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่
ครับก็ผ่านไปแล้วสามสิบนาที
นี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
สุกเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วรุ่นน้อง
ต่อไปก็สิใส่ผัก
เหมือนกับว่ามาขอความ
ก็สิมีผักอีตู
วัยรุ่นสิบคนน่ะที่มันตามรุมทำร้ายผม
ผักขา
ไปพารุ่นน้องอ่ะ
ผักชะอมเฮานี่แหละครับพี่น้อง
แล้วก็รีบปิดล็อกประตูจากด้านใน
ปลอดสารพิษ ปลูกเองครับ
อย่างนี้
อยู่ทุ่งอยู่นาครับ
ตายได้ ก็สิบต่อสาม แต่ไม่มีอาวุธอะไรอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง
ชกเลยนะคะ
ไป
แล้วคุยกัน
มากินข้าวเช้านำบ่าวเดนครับพี่น้อง
ทะเลาะวิวาทกันด้วย
ครับ สวัสดีอีกทีนึงครับเป็นทางการครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเดน จะได้แกงหน่อไม้มากครับหน่อไม้สดๆครับ เก็บมาได้สี่หานอครับยายสีจัดให้ครับมื้อนี้ มา บ่ต้องไปคิดอิหยังมากครับ มักกินข้าวนำบ่าวเดนครับ อืม จัดเลยครับ ใส่ลูกโดดน้ำเลยครับพี่น้อง ฮ้อน ดอกข่าครับ อืมจะจะนับครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง มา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  มาแซ่บมานวดน้ำบ่าวเดน พอดีได้ไปหน้าครับ หน่อไม้ปงพอดีเลยพี่น้อง หาหน่อบ่าวเดนก็เลยได้เก็บมาครับ แกงหน่อไม้สดๆ เนื้อกระถิน ขันมักเพชรก็มีแก้วอยู่ครับ อืม ครับ นี่ผักลวกครับ ยอดบักบวบ ปลอดสารพิษครับ เก็บอยู่หน้าครับพี่น้อง อืม ดอกข้าว หน่อไม้ไหม้อ่อนๆแซ่บครับพี่น้อง อืม อืม กำลังจะนับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศที่อยู่ต่างประเทศ มา มากินข้าวเช้านำบ่าวเด่นครับ หน่อไม้สดๆ แกงแบบบ้านเฮาครับ แกงเส้นน้ำยานาง แบบ มาเด้อพี่น้อง บ้านนอกเฮาก็กินแบบนี้แหละครับ กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆครับ บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด อืม ครับ อีกจะค่ำส่งท้ายพี่น้อง คลิปนี้ บ่าวแดนอีสานใต้ และ ทีมงาน ขอขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับ กะสิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ บ่าวแดนก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ